Or will you fucking fight back?
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมชาวเกมทุกท่าน วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับทาง PES ของ PC กันบ้างนะครับผม วันนี้ครับผมมาได้มาเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ PES PC ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมซื้อตรงแพ็กเกจ partner หรือ eFootball ว่ามันได้อะไรบ้าง ก็คือทาง PES ของ PC น่ะมันเปิดให้โหลดฟรีหรือเล่นฟรีอยู่แล้วครับผม ผมเลยจะมาแนะนำตรงนี้ครับผม นี่เลยครับ คือการซื้อ eFootball นะครับผมคือเป็น Season Update ของแต่ละ เชิงว่าเป็น partner ครับ ซึ่งมีอาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็พวกยูเวนตุสแมนยูเงี้ยครับผม ซึ่งผมซื้อมาแล้วล่ะ ผมซื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับผม ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าซื้อแพ็คอื่น น่าจะได้เหมือนกันนะครับผม ตามที่ผมไปอ่านมาแล้วก็คือ เราจะได้เหมือนกัน แล้วผมจะมาแนะนำทางแพ็คของแมนยูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับว่ามันได้อะไรบ้าง ใช่พอเข้ามาหน้าเกมนะครับมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือ Kick Off ปกติ eFootball คือการตั้งค่า ทุกคนอาจจะ ไม่ได้ชินกับหน้านี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดู ถ้าเราจะเข้าไปเหมือนตามในโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ไม่มีแล้ว คือมีการตั้งค่า มีการเตะธรรมดาอะไรเงี้ยครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเหมือนในโทรศัพท์เดะเลย พอเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนี่ครับ มันจะเหมือนกับในโทรศัพท์เลยคล้ายๆคลึงกัน ผมเลื่อน ในจอ Xbox นะครับ เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากก็เหมือนกันครับ ก็เป็นไอคอนปกติ ก็คือถ้าเราซื้อแพ็คสมมุติผมซื้อแพ็คแมนยูมาใช่ไหม ผมก็จะได้ full แมนยูมาทันทีเลยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย full บาซ่าก็จะได้ full บาซ่ามาซื้อนู่นนี่มันก็จะได้ตามทีมเลยครับผม ผมก็มีอยู่นี่ครับ ตามนี้เลยครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วเราไปดูอย่างอื่นกันบ้าง นี่ครับ ผมรู้ว่าทุกคนสนใจตรงนี้คือไอคอนครับ มันก็มีเหมือนกันเลยครับทางโทรศัพท์ อันนี้ก็คือ การซื้อกองหน้ากองหลังกองกลาง อันนี้ปกติครับ นี่ครับ อย่างแรกที่เราจะได้เลยก็คือนี่ครับแพ็คพรีเมียมครับผม คือเราได้แล้วมั่งเดี๋ยวผมดูก่อน ผมกดผิด นี่ครับ เขาก็จะให้เราเปิดฟรี3แพ็คนะครับ นี่ก็มีปกติทั่วๆไป ต่อมาผมซื้อแพ็คแมนยูใช่ไหมครับ ผมก็จะได้ไอคอน ของแบ็คแฮมนะครับผม แพ็คแมนยูคือเราได้ของแบ็คแฮมนะครับ แต่ผมจำไม่ผิดคือบาซ่ามั้งน่าจะได้เมสซี่102นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็จะได้แมนยูมา ดูต่อไปครับ ออก นี่ครับไอคอนของ ยูเวนตุสก็คือโรนัลโดครับโรนัลโดคือ แจกฟรีของทุกคนครับทางโทรศัพท์ทาง PC ครับผมเราซื้อมาเราก็จะได้เหมือนกันครับได้โรนัลโดทุกคนจะได้หมดครับที่ถ้าซื้อแพ็ค ของพวก partner นะครับผม อันนี้ก็มีปกติครับผมลืมบอกถ้าเราซื้อของ แพ็คแบบนี้นะครับผมเราจะได้ GP ที่ 130,000 ครับผมผมซื้อมาได้ 130,000ส่วนทองผมซื้อมา มันให้มา 3,500 นะครับ ใช่ครับ 3,500 เมื่อกี้ผมกดรับไปผมก็ลืมให้ดูเราจะได้มา 3,500 ทองนะครับผม นี่ครับมันก็จะมีเหมือนในโทรศัพท์เลยครับตอนนี้ก็คือ แพ็คไอคอนแมนยูนี่ครับ ปกติแล้ว ก็จะได้มา มันก็ไม่มีอะไรบ้างแล้วก็ไปรับมันทางคอมมันจะดีอย่างนึงก็คือมันสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ครับผมเราสามารถย้าย eFootball Point เข้าไปทางโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผม นี่ครับมันก็จะมีอยู่แค่นี้ มันจะมีเหมือนทางโทรศัพท์ ถามว่าหมดไหมก็ถือว่าเกือบหมดเลยครับผมแต่ว่าเราจะได้ไอคอน ตามนั้นมาแล้วเราจะได้ทองกับ GP มาด้วยครับผม ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างคล้ายคลึงกันหมดการเล่นการแรงกิ้งการอะไรเงี้ยครับผม ทุกอย่างจะปกติหมด ก็ วันนี้ผมจะแนะนำเล็กๆน้อยๆครับผมใครที่อยากให้ผมแนะนำอย่างอื่นวิธีการเล่นว่าเป็นยังไง หรือจะให้ผมล่าไอคอนทาง PC บ้างบอกผมได้นะครับผมว่าล่าทาง PC เนี่ยมันจะเกลือเหมือนโทรศัพท์ไหม วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม See you.
I'm wild, fucking up the game, get a child. Ratchet like I'm blowing black and miles. Ooh, ooh, wow. Playing games, send it down south.